สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโสหุ้ยนะคะ อ่า หลายคนอาจจะสงสัยว่าโสหุ้ยคืออะไรนะคะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็รู้ไว้ก็ไม่เสียหายเนาะ ก็คือว่าโสหุ้ยนี่คืออะไร โสหุ้ยนี่คือค่าใช้จ่ายต่างๆจิปาถะค่ะ เช่นมีอะไรบ้าง ก็มีค่าถมที่ ค่าเดินนา ค่าเดินท่อน้ำ ค่าไฟฟ้าประปา อ่า จิปาถะที่ไม่ใช่เกี่ยวกับค่าก่อสร้างบ้านนะคะ ค่าพวกนี้คือโสหุ้ยหมดเลย สมมุติว่าจ้างช่างยกของนอกเหนือจากงานเขาอย่างเงี้ยค่ะ สองร้อย สามร้อย อะไรพวกเนี้ย ก็คือโสหุ้ยหมดเลย แล้วถ้าเป็นใหญ่ๆของโสหุ้ยก็คือค่าโอน ค่าโอนของแถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกเนี้ยก็จะเป็นโสหุ้ยหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างของคำว่าโสหุ้ยก็คือเป็นรายจ่ายที่ไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับตัวราคาสร้างบ้านนะคะ ค่าโอนของแถม อย่างค่าโอนของแถมของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแม้กระทั่งค่าประเมินค่า เอ่อ จิปาถะเนี่ย ทุกอย่างเขาเรียกว่าโสหุ้ยอะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ
เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะสำหรับคำว่าโสหุ้ยนะคะ ตัวนี้ถึงแม้ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ลึกอะไรมากมาย แต่ว่าจำเป็นมากสำหรับการบวกเข้าไปในการเป็นต้นทุนในค่าก่อสร้างค่ะ
ซึ่งการทำบ้านแต่ละหลังจำเป็นจะต้องมีค่าโสหุ้ยเป็นส่วนประกอบในการคำนวณต้นทุนงานของเราค่ะ